ส่องมาที่กูด้วย ของนอก
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ที่
ถ้ำ
วนอุทยาน
ใช่
ถ้ำเขาวงหรือว่าที่นี่เรียกว่าถ้ำพุหวายนะครับ
ก็
แล้ววันนี้เราพาคุณผู้ฟังมาเที่ยวโดยผมกรจิตรกรแล้วก็
ดุย
ลูกดุยนะฮะวันนี้เรามาเที่ยวในที่ที่เรียกว่า เป็นถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยนะครับทั้งถ้ำเลยนะฮะแล้วก็เป็นที่ที่ หลายๆคนนะครับยังไม่เคยมากัน นะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกัน
เดี๋ยวตามมาเลยดีกว่า ดู
แล้วนี่นะครับข้างในนี้นะครับก็เป็นหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นมานับพันปีนะฮะกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ
ก็เขาแนะนำมาว่าห้ามจับห้ามแตะนะครับเพราะว่า ถ้าแตะถ้าจับแล้วมันจะ เขาเรียกอะไรมันจะตาย
ใช่
มันจะไม่เกิดหินย้อยขึ้น
ครับ
ซึ่งหินย้อยแต่ละอันเนี่ย มันยังไงอ่ะคือ กว่าจะเป็นอย่างนี้มาได้ใช้เวลาเป็นพันปีอะ
ครับก็คือ ส่วนมากหินงอกหินย้อยจะเกิดมาจากการกัดเซาะของน้ำนะฮะ
เนี่ยมันจะสวยงามมากนะ
ในถ้ำนะครับก็ข้างในนี้จะสวยงามมากนะครับคือข้างถ้าเรามาเนี่ยเราต้องพกไฟฉายกันมานะฮะเพราะว่าถ้าเราเข้ามาตัวเปล่านะครับเราก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะข้างในนี่มืดมากนะครับ
เป็นโพรงเป็นอะไร
นะครับก็จะมีโพรง
สวยงามนะ
นะฮะข้างใน นะครับเดี๋ยวเราลองเข้ามาข้างใน
อย่างนี้ที่มันเป็นอย่างนี้มันเกิดจากมันหักหรือเปล่า
ครับ
หักเนาะ อย่างนี้มันหักแล้วก็มัน ตกลงไปก็เกิดเป็นตอเพราะว่ามันจะไม่เกิดแล้ว เพราะมันต้องเป็นหินปูนย้อยลงมา ตามเราไปข้างในเลย
ครับนี่เลยเนี่ยครับจะมีข้างในจะเป็นโพรง
ซึ่ง เป็นโพรงเข้าไปดูดีกว่า
นะครับ
ก็ มันเป็นถ้ำต่างๆ
ครับ
ก็สังเกตนะฮะว่า เป็นถ้ำเป็นโพรงเข้าไปจะมีค้างคาวมีอะไรเยอะแยะ
ครับ
ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันดีกว่า
เอ้าทำไมเรากลับมาอยู่ที่เดิมอะฮะ
จริงๆเป็นทางวนนะนี่โอ้ยเรานึกว่าจะไปทางไหนโอเคฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นดีกว่า
อ๋อ เอาใหม่ครับเดี๋ยวเราเข้าใหม่
ทางนี้ดีกว่า ไม่ต้องเข้าใจนะว่าไม่ได้มาหลายปีแล้ว
ครับคือเราไม่
สังเกตดูนะครับมันย้อยสวยอันนี้เป็นปากทางถ้ำ
ครับนี่คือปากทางเข้าถ้ำนะครับ
เดี๋ยวเราไปทางนี้กันดีกว่า สวยงามนะ
ครับ
นี่สวยงามมากมาย ย้อยตะการตานะ โอเค เข้าไปข้างในเลย สังเกตดูนะครับ ดู สังเกตดูนะฮะว่าจะเป็นหินมาลองจินตนาการนะฮะว่ามันเป็นรูปเหมือน รูปปั้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่เขาจะมีชื่อเรียกกันแต่ว่า ผมจำไม่ได้นะฮะว่ายังไง ก็มืดมากนะฮะ
ครับแล้วข้างในนี่จะเป็นห้องโถงใหญ่
เป็นอะไรที่สวยงามสังเกตดู ท่อนนี้นะฮะท่อนนี้นี่เป็นเสาหินย้อยลงมา สวยงามนะไม่ บ้านไร่นี่ก็มีที่เที่ยวที่แบบ อันเขาเรียกอะไรนะอัศจรรย์
นี่นะครับเห็น ต้นนี้ไหมฮะ ต้นใหญ่มากนะครับ
สวยนะฮะ คือไม่ค่อยมีใครรู้จักนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้โปรโมทแนะนำอะไรยังไงก็แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้ครับ
นี่นะครับคือข้างในนี่จะใหญ่ใหญ่ใหญ่
สังเกตดูนี่จะเป็น
ใหญ่มาก
เขาเรียกยังไงอ่ะมันน่าจะเกิดจาก
รอยกัดเซาะของน้ำที่
ใช่
นานมากครับต้องเกิดมา
สวยมากเลย มันน่าจะเกิดจาก อะไรน้ำมันมาขังแล้วก็ค่อยๆมาเป็นหินปูนเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
สังเกตอาจจะมีสัตว์พวกนี้อยู่เขาอยู่ด้วยความมืดนะ
ใช่ครับ
แล้วสัตว์พวกนี้เดี๋ยว มีจิ้งหรีดด้วยตัวเล็กๆมันอยู่ที่มืดอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเงี้ย มันจะใช้สายตาได้ยังไง เนาะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อสวยงามมากเลยนะ
คือข้างในนี้ถ้าเกิด คือข้างในนี้ถ้าใครไม่เคยมาจะน่ากลัวมาก
เป็นแบบอีกเมืองนึงเลย
ใช่ครับ
นี่ไงห้ามจับเห็นป้ายไหมฮะ
นี่ครับจะมีป้ายห้ามจับนะฮะเพราะว่า
มีป้ายห้ามจับอยู่ สวยงามมากระวังสัตว์ด้วยขานอะไรดีๆด้วยนะ ว่าอันตรายมาก เห็นสังเกตเห็นค้างคาวไหม
ค้างคาวนะฮะ มีค้างคาว
ค้างคาวสุดยอดเยอะมาก เกาะกันเป็นกลุ่ม เราอย่าทำให้มันตื่น หินย้อย สวยงามมากอันนี้น่าจะอีกที่นึงเป็นที่ เขาเรียก ยังไง สวยเนาะบรรยายไม่ถูก
ครับ
โอเคเดี๋ยวยังไงแล้วก็ จบ
ครับ
วิดีโอนี้ไว้
เดี๋ยวครั้งหน้านะฮะ
เท่านี้กันนะเดี๋ยวข้างหน้าดีกว่าข้างหน้า
คราวหน้า
ไฟลงไฟลงไฟลง
จัดเต็ม
ครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพวกเราจะพา ไปที่ต่างๆนะฮะส่วน
ใช่ ข้างหน้าเดี๋ยวจัดเต็ม
ใช่วันนี้ เราพากันมาถ้ำวนอุทยานถ้ำเขาวงหรือว่าตอนนี้อยู่ที่ถ้ำพุหวายนะครับ วันนี้ พอแค่นี้ลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยววันนี้ผมขอไปเที่ยวกันต่อนะฮะสวัสดีครับ
โอเคแต่มืดมากเลย
นี่เดี๋ยวถ่ายรูปเล่น
จะถ่ายเห็นยังไงวะ
ไฟส่องไหม